สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนมีนาคมนะคะ มาดูไพ่พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเลยค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ไพ่พลังงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ โห Three of Swords สามดาบ มีแต่ความเสียใจ มีแต่ความเศร้าใจ มีแต่ความทุกข์ใจในเรื่องของความรักอะ คุณเจออะไรกันมาบ้าง ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ความสัมพันธ์ที่อยู่ในมือตอนนี้เหมือนพร้อมที่จะหลุดมือได้ตลอดเวลาเลย นะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ความสัมพันธ์นี้ คุณพยายามเดินออกมาจากมันในหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คราแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จสักที พอคุณจะออกไปคนคนนี้ก็กลับมา The Strength บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ มันเป็นความเหมือนคุณยืนอยู่บนเส้นด้ายค่ะ ความสัมพันธ์ที่เจอปัจจุบันนี้ มีภาวะรักซ้อนด้วยนะคะ เข้ามา แล้วก็ คุณพยายามพายเรือออกไป แต่ก็ไม่เคยสำเร็จเลยสักครั้งเดียวในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ ยังต้องอยู่ติดกับความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะเหมือนกับว่าพอคุณพายเรือออกไปใช่ไหม แล้วคุณเริ่มกลับมารักตัวเองนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้เขาคนนั้นก็กลับมาหาคุณค่ะ ทีนี้ในกรณีบางท่านบางคน คุณคบกันแต่แรกอาจจะเป็นภาวะที่เหมือนกับไม่ได้คิดจริงจังหรอก แต่สุดท้ายจิตใจของคุณทั้งสองคนเกิดถลำลึกอะค่ะ อาจจะมีภาวะของรักซ้อนเข้ามานะคะ เนี่ย The Fortune เนี่ยนะคะ เนี่ยมันเป็นภาวะที่เหมือนกับ ไม่คิดจริงจังแต่อยู่ๆเกิดคิดขึ้นมานะคะ มารู้ตัวอีกทีก็รู้สึกดีกับคนคนนี้ไปแล้วนะคะอันนี้ในกรณี บางคนบางท่านนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ The Emperor Queen Cup เห็นไหม ภายในใจของเขาเป็นราชินีถือถ้วย ไพ่ราชินีถือถ้วยหมายถึง ตัวเขาเองก็เหมือน เขาก็รู้สึกแหละว่าเขาอะเริ่มมีใจให้กับคุณหรือให้ใจกับคุณไปแล้ว นะคะ แต่เหมือนกับ ยังมองไม่ออกว่าตัวเองคิดยังไงกันแน่ นะคะ เขาเองเลยอยากลุกขึ้นมาควบคุมความสัมพันธ์นี้ เขาอยากลุกขึ้นมาควบคุมความสัมพันธ์นี้ ควบคุมความสัมพันธ์โดยการให้คุณเป็นช้อย ในความสัมพันธ์นี้นะ ยังไม่คิดจริงจัง แล้วก็เห็นไหม แต่สภาวะเขาอยู่ใน8ดาบ คือเหมือนเขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกัน ในใจอ่ะเริ่มรู้สึกดีกับคุณมากไปแล้ว แต่ว่าก็ไม่รู้จะเอายังไงกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ เพราะมันมีภาวะซับซ้อนในบางคนบางท่านบางกรณีนะ นะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ The Moon บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน Queen of Wands King of Cups และหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ Five of Coins นะคะ โอเค Four Coins The Moon ค่ะ คุณอยู่ในภาวะที่เหมือนถูกหลอกอยู่ซ้ำๆอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันไม่มีอะไรที่จะชัดเจนและตอบ คุณได้เลย สิ่งที่เป็นอยู่ แต่เหมือนกับคุณจะต้องอยู่ตรงนี้ไป เรื่อยๆ ลุกไปไหนไม่ได้ ยังต้องทนอยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ แต่ไพ่บอกว่าคุณจะอยู่ใน status หรือ moment ที่คุณเริ่มรักตัวเองเป็นแล้วนะคะ รักตัวเองมากๆ มากขึ้นกว่าเดิม แต่พอคุณจะไปคนคนนี้จะมีการกักเก็บคุณเอาไว้นะคะ ไม่ยอมให้คุณไปไหน แต่อย่างที่บอกแหละ ปักนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รู้ใจเขานะ ได้เห็นตัวตนอะไรบางอย่างของเขา หรือมีการได้รับรู้ถึงความรู้สึกอะไรบางอย่างภายในกับเขาที่เขาคิดกับคุณ แต่ถามว่าสถานการณ์มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเกิดขึ้นไหม ไม่นะคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะ ยังเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับเขาอาจจะปล่อยคุณอยู่เดียวดาย นะคะ เวลาเกิดปัญหาหรือเวลามีเรื่องทะเลาะ แล้วพอสถานการณ์มันเงียบๆ เขาเองก็จะกลับเข้ามานะคะ แต่ก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาเนี่ย เขาไม่ได้ อยู่เพื่ออธิบายให้คุณฟังเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ คนโสดค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ 1 ดาบนะคะ Ace of Swords ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่เข้ามา ความสัมพันธ์ที่เข้ามาส่วนใหญ่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ Ace of Coins อ่ะ ความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจน ไพ่บอกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะถูกพัฒนาไปอย่างช้าๆนะคะ ไปอย่างช้าๆ แต่เขาก็จะเริ่มมี react อะไรบางอย่างให้คุณได้เห็นแล้วว่า เขาจะเริ่มพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้มาดู คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ Four of Wands สี่ไม้เท้า คนมีคู่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีการไปเที่ยว มีการได้ใกล้ชิดกันสานสัมพันธ์ครอบครัวหรือสานสัมพันธ์ของความเป็นแฟน ที่มันไปในทิศทางที่มันดีขึ้น นะคะ นี่ อันนี้สิ่งที่ไพ่บอกมานะ โอเคค่ะ การงานของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ The World Nine of Coins นะคะ และ King of Wands ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์บอกเลยว่างานของคุณจะไปในทิศทางที่ดีมากๆในช่วงนี้ โดยเฉพาะอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับค้าขายออนไลน์ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ มีผลดีทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มีเกณฑ์ที่แบบเป็นเขาเรียกว่า มีเกณฑ์เป็นเงินเป็นทอง นะคะ ในช่วงนี้ ใครที่คิดจะหางานมีเกณฑ์ได้งานนะคะ แต่อาจจะเป็นงานที่ไกลบ้านนิดนึง นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ Five of Cups นะคะ และ Three of Coins Six of Wands การเงินของคุณ อ่ะเรื่องยังมีกินมีใช้มีจ่ายมีอยู่เรื่องแรก มีเกณฑ์มีโชคหรือไม่ จะมีโชคจากผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่จะนำโชคมาให้คุณนะคะ แล้วก็ การเงินของคุณ ใครที่รอเรื่องสัญญาเงินต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดี แล้วก็ ใครกำลังรอเงินจากลูกหนี้หรือคนที่ติดหนี้อยู่ จะมีเกณฑ์ที่เขาจะเข้ามาผ่อนผัน นะคะ แล้วมีอะไรอีกคำถาม ในเรื่องการเงิน Six of Wands มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรอคอยเงินทั้งนั้นเลยอะ มีเกณฑ์ที่ถ้าเกิดติดต่อเจรจาเรื่องการเงินกับใครในช่วงนี้ ปักนี้เป็นปักที่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่รับความสำเร็จนะคะ ทีนี้หมอขอใส่นิดนึงในเรื่องของความรักนิดนึงนะคะ คือ สถานการณ์เนี่ยถ้าในเรื่องของคนสถานะไม่ชัดเจนนี่ขอแทรกหน่อยนะ คือมันเป็นภาวะที่เหมือนกับจะบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณจะถูกพัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่งเขาจะมี reaction ถูกไหม แต่หมอจะบอกว่าแต่ในกรณีบางคนบางท่านอะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณอะถ้ามีปัญหากันอยู่อะ มันมีเกณฑ์ที่เขาอาจจะมี reaction ในรูปแบบที่ว่า เขาจะเริ่มพูดความจริงให้คุณฟัง ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปทิศทางไหนได้บ้าง ตัวเขาเองจะเริ่มพูดความจริงให้คุณเข้าใจเพื่อยอมรับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ นะคะ อ่ะก็ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัว ก็สแกนที่ QR code ได้เลยค่ะ หรือว่ากดลิงก์ใน description box ที่แป้งใส่ไว้ให้นะคะ โอเคทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ